Soul Muscle Effect กล้ามเนื้อเป็นส่วนสำคัญของการดำรงชีวิต กล้ามเนื้อมีประสิทธิภาพในการเปลี่ยนพลังงานเป็นการเคลื่อนไหว ตามคำสั่งของสมอง การปวดเมื่อยกล้ามเนื้อโดยทั่วไป มักเกี่ยวข้องกับการใช้กล้ามเนื้อที่เกินกำลัง การบาดเจ็บ และแม้กระทั่งจากโรคภัย การที่ร่างกายรู้สึกปวดเมื่อยนั้น เนื่องมาจากการที่กล้ามเนื้อขาดการหมุนเวียนของเลือดทำให้การส่งออกซิเจน อาหาร และการถ่ายของเสียจากเซลล์ไม่สมบูรณ์ จึงก่อให้เกิดการสะสมของภาวะไม่สมดุล ส่งผลให้เกิดอาการเจ็บปวด ตึง เกร็งของกล้ามเนื้อและข้อต่อ Soul Muscle Effect ผสานศาสตร์แห่งการบำบัดด้วยกลิ่น ผนวกกับคุณสมบัติของทองคำ แร่เงิน และพลอยนานาชนิดจากธรรมชาติ ซึ่งเป็นแหล่งรวมของพลังงาน FIR Far Infrared ที่สามารถแทรกซึมทะลุลึกเข้าไปในชั้นผิว 6-14 ไมครอน muscell ทำให้เกิดการเพิ่มการหมุนเวียนเลือด จึงสามารถช่วยทำให้หายจากอาการปวดเมื่อย ลดอาการปวดที่สำคัญ ให้พลังงานแก่เซลล์กล้ามเนื้อในร่างกาย ผู้ใช้จะรู้สึกกระปรี้กระเปร่า และรู้สึกคล่องตัวในทันทีที่ใช้